สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปหวยคุณกัลยาค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม คุณกัลยาก็เข้าตัววิ่งอยู่นะคะ เข้าตัววิ่งอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้อมูลค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมไลค์ลืมแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามด้วยสั่งซื้อครีมก็ทักมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ สั่งบำรุงสายตาก็ทักมาค่ะ กินได้กินดีเดือนสกาวก็กินได้กองก็กินเนาะ ได้กองก็กิน งวดวันที่หนึ่งเดือนหกเดือนพฤษภานะคะหกแปด ผ่านไปไวๆ คุณกัลยาให้แนวทางเรามา ห้าปีแล้วค่ะเนาะ แต่พร้อมเจ๊แดงก็ตั้งช่องมาใหม่ๆเลย คุณกัลยานี่ก็ขอขอบคุณตอนนี้เพิ่นสิอายุหกสิบเจ็ดละมั้ง หกสิบแปดละมั้งเนาะ แต่เสียงยังใสแจ้วไม่ได้คุยนานแล้วไม่ได้คุยกันกับเพิ่นเกรงใจเพิ่นค่ะท่านผู้ชม เกรงใจบ่อยากรบกวนเวลาของเพิ่นคนเฒ่าคนแก่ฮะกะ เนาะ ก็ เกรงใจ อ่ะกับท่านผู้ชมไปเบิ่ง แนวทางของคุณกัลยาหรือคุณแม่กัลยาเนาะค่ะเนาะ ของงวดก่อนเพิ่นก็ให้มาอยู่สองกับห้าแปดกับเก้าค่ะ ก็มาที่เก้าเนาะค่ะ มาที่เก้าก็ออกศูนย์เก้าอยู่ ออกศูนย์เก้าไม่ติดเก้าตัวเดียวค่ะสี่ตัว นะคะ แล้วก็ข้างล่างติดแปด ศูนย์กับแปดศูนย์เก้าไปออกบน เจ๊แดงบอกว่าแล้วหวยเพิ่นน่ะบนชอบจะลงล่างด้วยแล้วก็ ล่างชอบจะขึ้นบนบ่อยๆเนาะค่ะบ่อยมากเลยค่ะ นะคะ ศูนย์เก้ากับติดแปดด้วยนะคะเข้าทั้งศูนย์เก้าเข้าทั้งแปดนะคะแต่ว่ามีเจ็ดแค่นั้นเองเนาะมื้อนี้เพิ่นสิตัววิ่งเพิ่นบ่ผิดบ่พลาดนะคะเนาะ ก็จะเข้าบ่อยอย่างประมาณนี้เนาะ ศูนย์เก้าล่างขึ้นบนนะคะ ข้างบนก็มีเก้าด้วย มากงวดนี้เพิ่นสิให้ เท่าใด เออบน เดี๋ยวให้เบิ่งข้อมูลเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงเขียนให้เนาะ เจ๊แดงเขียนให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาดู ด้วยกันเนาะ บน บนเนาะค่ะ บน เอาตามเพิ่นเลย ตามเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้ ตัวเดียวแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ ตัวเดียวแค่นั้นค่ะ เจ๊แดงเบิ่งนี่นี่ตาบ่เห็นหง ศูนย์กับสามค่ะ บนศูนย์กับสามนะคะ ศูนย์กับสามจับคู่ให้สองตัวแค่นั้นค่ะท่านผู้ชม สองตัวแค่นั้นค่ะ ศูนย์หกค่ะ สามหกค่ะ เอาบัดนี้ แล้วก็สามตัวบนนะคะสามตัวบน สามตัวบนนี่ ศูนย์ หก สามค่ะ ศูนย์ สาม หกค่ะ แล้วก็ ศูนย์ แปด แปดนะคะ เอาให้แน่เด้อเจ๊แดงยายมันผิดเนี่ย ศูนย์เจ็ดสามบ่ โอ้ยน่าจะศูนย์เจ็ดสาม เบิ่งซอยกันกันแล้วกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา เนาะ ดูช่วยกันก็แล้วกัน ค่ะ ล่างค่ะ ล่าง ข้างบนเน้นตัวใด เน้นศูนย์นะคะ นี่ค่ะ สี่กับหนึ่งเพิ่นจับคู่ให้ตัวใดเจ๊แดงว่าหนึ่ง หนึ่งกับย่านขึ้นบนอยู่ค่ะศูนย์ย่านลงล่างอยู่เด้อ เนาะ ท่านผู้ชมว่าบ่ ศูนย์เก้ากำลังมาแห้งคือกันเด้ เลขเก้ามาแห้งคือกันเด้ ล่างนะคะล่างเก้ามาแรงอยู่ ศูนย์นี่มาบนหลายเจ้านะคะ จับคู่ ล่าง ล่างจับคู่หกตัวเหมือนเดิมค่ะ ขีดเส้นใต้กันนั่นจังขีดเส้นใต้ยังสิเพียงกันค่ะท่านผู้ชม สันเจแดงเขียนว่าเพียงกัน เขียนไม่ เขียนไม่เท่ากัน หนึ่งสี่ หนึ่งห้าค่ะ หนึ่งหกค่ะ ถ้าสี่มาก็ สี่ห้า สี่หก ไม่ใช่สี่เจ็ดนะคะ เป็นห้าหกค่ะ เนาะ เป็นห้าหกค่ะวันนี้ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมนะ ศูนย์กับสาม เจ๊แดงใส่ไปเลย ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสามสี่สามหนึ่ง อ่า ถ้าว่าดับสามแล้วก็เหลือแต่ สี่ศูนย์ นะคะหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งมาน้ำกันบ่ มาน้ำกันบ่ค่ะท่านผู้ชม ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย มันชอบมาน้ำกันอยู่เด้ เพิ่นให้เด่น เพิ่นให้เด่นศูนย์ เนี่ยเอาเบิ้งเบิ้ง เบิ้งตัวนี้ค่ะ เบิ้ง นะคะ ของจริง ท่านผู้ชมก็สิบ่เห็นล่ะเพิ่นเขียนก็เขียนมาตัวน้อยเนาะ แล้วก็สะท้อนไฟด้วย ค่ะ เบิ่งออกบ่ค่ะก็สามหกศูนย์หก ศูนย์หกสาม ศูนย์สามหก ศูนย์แปดสาม ศูนย์เจ็ดสาม ก็เบิ่งบ่ออกอยู่ดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ข้างล่างสี่กับหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สี่ห้าสี่หกห้าหกค่ะ นี่ค่ะเนาะ ตัวน้อย แคปยากอ่ะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมสั่งซื้อครีมมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดนะคะ ครีม สบู่ตัวนี้ หน้าหมองคล้ำลดฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำนะคะถ้าสบู่ ส้มอันนี้สบู่ขาวค่ะหน้านุ่มนวลสดใสและดูอ่อนวัยนุ่มเป็นนุ่มนุ่มนุ่มคักนุ่มแน่ อันนี้คือมื้อเช้าเจ๊แดงแกะแกะกินนะคะเจ๊แดงรู้สึกว่า เจ๊แดงบ่เคยกินจักเที่ยดอกย่านหมอบ่ให้กินอ้อยเนาะงวดนี้เจ๊แดงคัดตาเคียงตามาเป็นอาทิตย์แล้ว เย็นเดือนดสากกาวเพิ่นก็เจ็บตาเพิ่นก็ไปหาหมอเพิ่นว่ากินตัวนี้ยาเขาดีอีหลีเด้แม่ว่าซั่นเด้เจ๊แดงก็เลยมาลองกินเบิ่งนี่ค่ะเดี๋ยวสิแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบดอกว่ามันสิเป็นจั่งใด เจ็บตาแสบตาไปทางใดก็แกะตาตา ตาฝ้าฟาง เคืองตาตาเนาะ เจ๊แดงก็เลยแกะกินลองเบิ่งเนาะค่ะเห็นเขาเจ้าว่าดีนักดีหนาดีเนาะ เจ๊แดงก็เลยแกะลองเบิ่ง กินไปแล้วมื้อเช้าสองเม็ดเดี๋ยวมื้ออื่นตื่นมื้อเช้ามาสิมา confirm ให้ว่ามันเป็นลักษณะใด อืม เนาะ แสบๆตา เจ็บเจ็บเครื่องเครื่องแกะขี้ตาแกะยิ่งแกะยิ่งเจ็บ เนาะ เจ๊แดงก็เลยตัดสินใจกินเอาสิเป็นยังไงก็เป็นเดือนสกาวก็เจ็บตาตัวไปหาหมอตาฝ้าฟาง ก็เลยมากินยายกวางว่าก็อยู่ได้ย้อนยา <coughs> ย้อนอาหารเสริมตัวนี้เนาะยายกวางว่าเนาะ เป็นอาหารเสริมบำรุงดวงตา ยายกวางก็กินประจำคันข่อยบ่กินข่อยก็ตาฟางว่ายายกวางว่าเนาะ ก็เอาเจ๊แดงสิเห็นผลว่าจังใดเอาบนวิ่งศูนย์กับสามข้างล่างสี่กับหนึ่งนะคะ เอาเป็นนะคะจากคุณกัลยาก็ขอขอบคุณแม่กัลยาเนาะค่ะ ก็ให้เราเป็นแนวทางมาห้าปีขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เพิ่นบอกว่าบ่ต้องการอะไรของเพิ่นมีพ่อใส่พ่อสอยเพิ่นก็ถูกเลขบ่อยตัวทางตัวโตดตัวหยังเพิ่นก็ถูกบ่อยนะคะเพิ่นดวงมีกับตัวนั้นตัว เพิ่นก็คิดผสมประสานเอา เนาะมันก็ถูกบ่อยๆ ให้เป็นแนวทางเถอะเจ๊แดงเขากว่าเขาจะถูกได้เขาก็หมดเงินเยอะถูกมันไม่ก็ไม่คุ้มบางครั้งเพิ่นว่า ไม่ต้องการอะไรดอกขอให้เขามีอยู่มีกินถูกก็ดีใจด้วยไม่ถูกก็เสียใจเพิ่นว่านั่นนะ เนาะ เอาท่านผู้ชม ขอบคุณก็แล้วกันสำหรับแม่กัลยาเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ